สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหลัก10บนนะครับผมจะแนะนำสูตรแนวทางของตัวเลขนะครับสถิติย้อนหลังแสนหน่วยครั้งที่3นะครับแสนหน่วยครั้งที่3นะครับอันนี้คือสูตรที่ใช้หลัก10บนแสนหน่วยครั้งที่37มกราคม64เป็นสถิติตั้งต้นนะครับผม อันดับแรกผมขออนุญาตพูดในส่วนของเลขดับเท่านั้นนะครับ เพราะสูตรเอาไปคำนวณเองนะครับผมนะ ก็2นะครับผมได้เลข2เป็นเลขดับหลัก10เป็นเลข9นะครับ1กุมภา1เลขดับหลัก10เป็นเลข3 16กุมภา1เลขดับหลัก10เป็นเลข0นะครับ วันที่1มีนาครับ1เลขดับหลัก10เป็นเลข3นะครับ16มีนา9เลขดับหลัก10เป็นเลข2 1เมษา4เลขดับหลัก10เป็นเลข7แล้วก็16เมษา7เลขดับหลัก10เป็นเลข8 2พฤษภา9เลขดับหลัก10เป็นเลข7 16พฤษภา3เลขดับหลัก10เป็นเลข7 1มิถุนา2เลขดับหลัก10เป็นเลข7 16มิถุนา0เลขดับหลัก10เป็นเลข6 1กรกฎาคม3เลขดับหลัก10เป็นเลข1 16กรกฎาคม8เลขดับหลัก10เป็นเลข2 1สิงหา8เลขดับหลัก10เป็นเลข6 16สิงหา3เลขดับหลัก10เป็นเลข5นะครับ1กันยา0เลขดับหลัก10เป็นเลข7 16กันยา9เลขดับหลัก10เป็นเลข3 1ตุลา9เลขดับหลัก10เป็นเลข7นะครับ16ตุลา4เลขดับนะครับผม ก็หลัก10เป็นเลข7นะครับ วันที่1พฤศจิก8เลขดับหลัก10เป็นเลข3และก็วันที่16พฤศจิกนะครับ5เลขดับหลัก10เป็นเลข6ส่วนวันที่1ธันวาได้เลข4เป็นเลขดับหลัก10นะครับได้เป็นเลขดับหลัก10นะครับเป็นแค่แนวทางนะสถิติย้อนหลังนะครับผมนะหลัก10บนสูตรนี้ วันที่17มกราจนถึงวันที่16พฤศจิกนะครับยังไม่หลุดนะครับ แต่ ไม่ได้บอกว่าจะไม่หลุดนะครับนะ สูตรมันเดินดีตั้งแต่วันที่17มกราคม64จนถึงวันที่16พฤศจิก64นะครับยังไม่หลุดก็งวดนี้ได้เลข4เป็นเลขดับหลัก10บนนะครับ4ไม่มาหลัก10บนอันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ